Baby, I know what you're going through. I'll be waiting up for you all night.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงก่อนไม่ได้ทำ favorite Skincare หรือว่าเปิดกุอะไรเลยวันนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะเป็นโควต้าสุดท้ายแล้วน้ำก็เลยจะหยิบสกินแคร์ในปีนี้ที่น้ำรู้สึกว่าน้ำใช้แล้วน้ำชอบมาเปิดกุรีวิวสกินแคร์ทุกคนดูกัน น้ำมาหยิบมาทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นแบบ 5 ตัวที่น้ำแบบใช้จริงๆ แล้วก็บางตัวคือซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำมาเป็นคนพื้นผิวแบบเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวแพ้ง่าย ซึ่งแบบสกินแคร์ที่น้ำใช้ส่วนมากก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น ให้ความชุ่มชื่นกับผิวอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะมาที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกน้ำก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็น FYNE BHA Serum นะคะ ตัวนี้ก็นอกจากจะมีตัวเซรั่มของเขาแล้วก็ยังมีตัวที่น้ำใช้ก็จะเป็นตัวโทนเนอร์ ตัวนี้ของ FYNE ดีมากเลยเป็นแบรนด์ไทยนะ คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตามาแล้ว แต่ตัว BHA ที่น้ำเลือกมารีวิวตัวนี้น้ำรู้สึกว่ามันเป็นแบบสกินแคร์ที่ตัวเด่นของเขาของทางแบรนด์ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวเดบิวต์แบรนด์เลยก็ว่าได้ เซรั่มตัวนี้นะคะเขาเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแห้ง อย่างน้ำเองน้ำเป็นคนที่ผิวแห้งใช่ปะช่วงที่น้ำเป็นสิวอะแล้วน้ำอยากทาสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของสิวอะน้ำก็จะใช้ BHA ตัวนี้ของ FYNE นะ เนื้อเซรั่มของ FYNE นะก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบสีขาวใสๆไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ซึมซับค่อนข้างดีเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งแบบน้ำก็คือดีให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ทิ้งความมัน ประทับใจ ก็ส่วนผสมของเขานะก็จะมีซาลิไลซิกนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของสิว ตัวนี้น้ำแนะนำเลยสำหรับคนที่หน้าแห้งแล้วเป็นสิวอะขอแนะนำตัวนี้เลยนะว่าทาแล้วอะน่าจะไม่แห้งไปหนักกว่าเดิม ก็ขวดหนึ่งอะอยู่ที่ราคาประมาณ 900 บาท ตัวนี้ได้ประมาณ 30 ml นะ ใช้มาประมาณ 2 ขวดแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องมีขวดต่อไปอะคือต้องโดนจริงๆตัวเนี้ยขอแนะนำเลยโอเคค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลย Lancome Genifique นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบฮิตมากๆฮิตแบบเห็นทุกคนใช้เกือบหมดเลย ก็คือต้องลองใช้จริงๆ ตัว Lancome Genifique ตัวนี้ค่ะ เนื้อเซรั่มก็จะแบบซึมง่ายแห้งไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะตอนใช้แอบรู้สึกว่าจุดด่างดำอ่ะมันแบบแอบจางลงไปบ้าง อันนี้ก็คือดี ก็เนื้อเซรั่มของ Lancome นะ ก็จะเป็นเนื้อแบบสีขาวแบบขุ่นหน่อยๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คือแบบซึมซับดีเลย กลิ่นก็คือเอกลักษณ์ของ Lancome นะคะ มันค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็ไม่หนักผิว เวลาทาตอนกลางคืนใช่ปะแล้วตื่นมาหน้าก็จะรู้สึกแบบอิ่มฟูเหมือนพักผ่อนเพียงพออะไรเงี้ย แต่ราคาก็ เนาะ Lancome ค่ะ Lancome ก็คือราคาก็ต้องเอาเรื่องอยู่ ราคาก็ตกอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ ก็ราคาก็แอบสูงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพก็ โอเค ดือตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์ HA Densimatrix นะคะ เป็นสกินแคร์แบรนด์ของ Mesoestetic ค่ะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์ที่เป็น medical grade นะคะ เป็นเกรดของการแพทย์เลย ตัวนี้ของเขาก็มาจากสเปนเลย ตัวนี้เขาให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดแบบเติมน้ำให้กับผิวแบบดีมากๆเลย คือมีวันหนึ่งที่น้ำแบบรู้สึกว่าหน้าแห้งมากๆ แล้วน้ำทาตัวนี้ไปพอตื่นเช้าก็รู้สึกว่าแบบไออาการแห้งตัวนั้นนะมันหายไป มีไฮยาลูรอนิกเข้มข้นถึง 4 โมเลกุลด้วยกันนะคะ ก็คือมีทั้งเล็กกลางแล้วก็ใหญ่เลย แล้วก็ตัวโมเลกุลใหญ่ที่สุดอะที่เป็น cross-link อะเวลาเราทาปุ๊บอะมันจะช่วยในเรื่องของการชุ่มชื่นปั๊บเลยแบบเหมือนเคลือบผิวให้ความชุ่มชื่น ส่วนโมเลกุลอื่นๆ อย่างตัวเล็กกลางอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะแบบซึมซับเข้าสู่ผิวเลยทำให้แบบบำรุงผิวให้ความชุ่มชื่นผิวในแต่ละชั้น และที่ทำให้รู้สึกว่าคนหน้าแห้งแบบน้ำประทับใจก็คือ ถึงมันจะให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ว่าตัวเนื้อเซรั่มมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่หนักผิวด้วย เพราะปกติเวลาเราทาเนื้อเซรั่มที่มีไฮยาลูรอนิกใช่ปะมันก็จะรู้สึกแบบเหนียวนิดๆรู้สึกข้นๆแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายผิวแต่ตัวเนี้ยก็คือต่างมากแบบทาแล้วรู้สึกสบายผิวน้ำก็เลยชอบในตัวเนื้อเซรั่มแล้วที่รู้สึกว่ามัน clean ก็คือมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นทาแล้วก็รู้สึกแบบเป็นสกินแคร์ที่บำรุงผิวแบบจริงๆ ไม่ใช่แบบผสมน้ำหอมหรืออะไรเงี้ยก็คือดี คนที่ไม่ชอบน้ำหอมตัวนี้ก็คือแนะนำเลยก็สำหรับตัวนี้นะคะ สามารถทาได้ทั้งเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนเลยนะ บริเวณแบบใต้ดวงตารอบดวงตาอะไรเงี้ยก็คือทาได้เหมือนกันไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วเอาจริงๆตัวเนี้ยคือนอกจากผิวแห้งจะสามารถใช้ได้แล้วใช่ไหมพวกผิวมันหรือผิวผสม ผิวสภาพไหนๆนะรู้สึกว่าใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ตัวนี้คือเลิศเพราะว่าได้รางวัลการันตีในสกินแคร์หมวดชุ่มชื้นจากนิตยสารลิปด้วยนะก็คือเลิศตัวนี้ไปตามค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นสกินแคร์ของ Kiehl's ค่ะ เป็นสกินแคร์ออกใหม่เป็น Kiehl's Retinol นะคะสำหรับตัวนี้น้ำลองใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันถูกชะตาเลยหยิบมารีวิวด้วย ตัวเรตินอลตัวนี้ของ Kiehl's นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอ่อนโยนมากๆเลย สามารถทาบริเวณรอบดวงตาได้ ก็สกินแคร์ Kiehl's ตัวนี้นะคะเขาก็จะมี pure retinol นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็มี ceramide ที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง เนื้อเซรั่มนะคะน้ำว่ามันจะเป็นเนื้อสีเหลืองๆอย่างนี้ มันจะค่อนไปทางแบบเนื้อครีมกับเนื้อเซรั่มเลยก็คือแบบซึมซับเข้าสู่ผิวอะค่อนข้างที่จะโอเค ดีเลยแหละ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ตัวนี้นะคะน้ำแนะนำว่าทาเป็น night serum ก็จะโอเคกว่ามากๆเลย แล้วก็ทาปริมาณปั๊มหนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วขนาด 50 ml นะคะ ขนาดค่อนข้างคุ้มนะ ใหญ่อยู่ราคาก็ตกประมาณ 3,000 กว่าบาทนิดๆ ก็คือแบบเป็นสกินแคร์ออกใหม่ของ Kiehl's ที่น้ำรู้สึกว่าปังดี คนที่มองหาสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอะไรเนี่ยน้ำก็ขอแนะนำค่ะ ก็ต่อมานะคะมากันที่ฝั่งเกาหลีกันบ้าง ของ Laneige Radiant นะคะ ปังไม่ปังก็ 2 กระปุกเนาะก็คือดีกำลังจะหมดแล้วสำหรับกระปุกที่ 2 ของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นสีขาวอ่อนๆอย่างเงี้ยก็มีส่วนผสมของส้มวิตามินซีอะไรอย่างงี้ที่ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้า ตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นโอเคเลยน้ำชอบทาแบบช่วงแบบก่อนนอน เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเป็นมาสก์ผิวไปในตัว ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่บำรุงผิวเขาบอกว่าตัวนี้มันฟื้นฟูผิว ส่วนตัวน้ำรู้สึกว่าน้ำชอบกลิ่นของตัวสกินแคร์ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมแบบละมุนแบบอ่อนๆของตัวส้มอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าแบบมันดีอ่ะ มันรู้สึก healing ดี ขนาดนะคะ 50 ml ราคาอยู่ประมาณ 1,800 บาทอะไรเงี้ย ก็ไปหาซื้อกันได้ที่แบบ Laneige Shopee หรือว่า Lazada เนื้อครีมก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเนื้อสีขาวๆอย่างนี้ เนื้อจะแบบนุ่มๆหน่อย ซึมซับค่อนข้างดีดีเลยแหละและนี่ก็คือ favorite skincare ทั้งหมดของน้ำในปีนี้นะคะ ก็จะมี 5 ตัวที่น้ำหยิบมา 5 ตัวเนี้ยก็เป็น 5 ตัวที่น้ำแบบใช้ในชีวิตประจำวันแบบจริงๆ บางตัวก็คือแบบใช้แล้วใช้อีกมาตั้งแต่ปีที่แล้วซื้อซ้ำไปซ้ำมาอะไร บางตัวก็คือสลับกันใช้บ้างนะ อย่างตัวนี้ก็จะใช้ตอนกลางคืน ตัวนี้ก็จะใช้เช้าเย็น แล้วก็ตัวนี้บางวันก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ก็คือแล้วแต่สภาพผิวในช่วงนั้นเลยว่าแบบผิวเราเหมาะกับการบำรุงแบบไหน แต่หลักๆก็คือน้ำใช้ทั้ง 5 ตัวนี้ในปีนี้แล้วรู้สึกว่าน้ำชอบตัวนี้แหละ น้ำก็เลยหยิบมาเป็น 5 ตัวที่น้ำชอบค่ะ แต่จริงๆก็มีตัวประจำแหละที่น้ำใช้อยู่ทุกวันในช่วงนี้ก็จะเป็น Mesoestetic นะคะตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นแล้วก็ก่อนนอนก็คือใช้ช่วงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบตอนกลางคืนอะไรเนี่ยน้ำก็จะใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปหาตามก็ได้นะตามแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยของก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะใส่พิกัดไว้ใน description นะคะสำหรับคนที่อยากเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับเรานะว่าก็เหมาะตามสภาพผิวไปเลยก็คือใครสภาพผิวแบบไหนก็คือลองใช้หรือว่าลองหาสกินแคร์ที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ